เติมหรอกไม่ต้องเติมพลังก่อนทำก่อนเดี๋ยวให้แม่คุณแม่แกะให้มา เติมมีแวะเติมพลังด้วย ระบายถูกต้องครับอย่าให้ออกนอกเส้นอภิจุนเริ่มเลย
ลบ
เขียนกันอยู่มีเติมพลังด้วย
อ้าวทำไมมันลบไม่ได้
บวก 0
ได้
มียางลบสีฟ้าไหม หนูขอลบหน่อย
ไอ้เก้าเขียนดีอย่าให้ชนเส้นสิ
ขอลบอันนี้นะก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยว จะลบอันนี้
เอาต่อลูก4 บวก 2ได้ ประจุนทำต่อไม่ต้องมองน้อง
อุ้ยทำไม
นวคุณอยู่นี่
อ้าวยังลบคุณอยู่นี่ยังลบคุณอยู่นี่
แม่มันลบไม่ได้
มันเป็นสีอะครับลูกมันไม่ใช่ดินสอ เราต้องระวังโดยการไม่ระบายให้มันออกนอกเส้นไม่ใช่เอามาลบ เราต้องระวังตั้งแต่ตอนระบาย รู้ไหมครับ เอาใหม่เริ่มใหม่ผิดแล้วเริ่มใหม่เริ่มใหม่
อุ้ยแม่